ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างเลาะ มื้อนี้ก็ฝนตกครับ เวลากลางคืน ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง นี่ล่ะครับเป็นแหล่งวัตถุดิบปุ๋ยอินทรีย์อีกชนิดหนึ่งที่ อ่า ใช้อยู่ในฟาร์มครับ ก็คือขี้ไก่ครับ ใส่ต้นไม้ต้นไร่ของเรา นี่แหละครับ เราก็เป็นแหล่งผลิตเหลือจากการใช้ภายในฟาร์มของเราครับ เหลือจากการใช้ภายในฟาร์มของเราก็ เราก็มีจำหน่ายครับ มีจำหน่ายโดยขี้ไก่เราก็เป็นขี้ไก่ ไก่ไข่ครับ ข้างล่างก็ผสมแกลบ การผสมแกลบอยู่นี่เป็นขี้ดิบๆครับ แล้วก็ให้ไก่ขี้ลง การเก็บขี้อยู่นี่ก็สามมื้อสี่มื้อกลับ กลับแกลบเทื่อหนึ่งครับ เพื่อให้ขี้เข้าผสมกัน แล้วก็เวลาเก็บก็คือเก็บอาทิตย์หนึ่งครับ เปลี่ยนแกลบเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันจะสร้าง เขาเอิ้น อ่า สร้างหนอนหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆครับ เฮ็ดให้ขี้ไก่มีกลิ่นแรง ก็เลยต้องเปลี่ยนครับ คนแล้วก็ต้องเปลี่ยน เป็นวัตถุดิบที่ชั้นเลิศครับ ชั้นเลิศ เราใส่ต้นไม้ต้นไร่นี่ดีครับดี เพราะว่าปุ๋ยทุกอย่างที่ใส่ขนาดขี้งัว ขี้ไก่ใส่ก็ต่างกันครับ ใส่ขี้ไก่นี่ใบจะเขียวงามครับ ใบจะเขียวงามเลย ขี้งัวก็สู้ขี้ไก่บ่ได้ครับ แต่ว่าการใส่ขี้ไก่นี่สิให้ต้นไม้เขียวแตกใบดี งามใบครับ บอกง่ายๆงามใบ นี่แหละครับ พาพี่พาน้องมาย่างเลาะชมแหล่งผลิตปุ๋ยอินทรีย์อีกหม้องหนึ่งครับ ที่ใช้ภายในฟาร์ม ตอนนี้ก็ลงไก่บ่ทันได้ครบครับ ตัวนี้เป็นยังเป็นไก่เก่าอยู่ ก็เลยย่างเลาะเข้ามา มาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับบรรยากาศของฟาร์มไก่ อ่า ขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงของกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งอยู่นี่ นี่แหละครับบรรยากาศ ฝนตกครับมื้อนี้ฝนตก พอดีก็มี ไก่เป็นไก่คอกเก่าครับก็เลยเอามาขึ้นมายืนกรง อยู่นี่ครับ เอามื้อนี้ก็บ่หยังหลายครับพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ภายในฟาร์มบรรยากาศยามมื้อแลงครับหลังจากเข้าเปิดไฟให้ ไก่เพิ่นได้กินอาหารหรือเพิ่มเวลาเวลา ในคอกครับ อย่าลืมฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับ เดี๋ยวสิถ่ายสาระหรือสิ่งดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผู้ใดมีปัญหาหรือจะสอบถามเรื่องใดก็คอมเมนต์เข้ามาเลยครับหรือว่าโทรสอบถามตามที่ผมลงคลิปเก่าๆไว้ครับผมมื้อนี้ก็เพียงส่ำนี้ละครับสวัสดีครับ